ข้าวหอมมะลิไทยคุณภาพส่งออกคนไทยไม่มีสิทธิ์ได้กิน สโลแกนที่ฟังแล้วเจ็บจี๊ดจนเกิดข้อถกเถียงกันเสียงแตกว่าขายของแล้วใช้คำแบบนี้ได้ยังไง อีกฝ่ายก็มองว่าไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย เขาพูดผิดตรงไหน ที่มาที่ไปเป็นยังไง Khaosod Recap สรุปจบใน 3 นาทีจะเล่าให้ฟังค่ะ เกิดเรื่องดราม่าในห้างดองกิค่ะ ห้างสรรพสินค้าจากประเทศญี่ปุ่น ดราม่ามันอยู่ตรงที่ว่าห้างดองกินะคะ เขาได้ขายข้าวหอมมะลิค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิเกรดพรีเมียมที่เน้นส่งออกไปขายยังต่างประเทศ แต่พอมาวางขายในห้างนี้นะคะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็สะดุดตาค่ะ ตรงป้ายสโลแกนที่ขายนี่แหละค่ะ เพราะมันดันมีข้อความว่าข้าวหอมมะลิไทยคุณภาพส่งออกที่คนไทยไม่มีสิทธิ์ได้กิน คนไทยไม่มีสิทธิ์ได้กิน ดราม่ามันก็มาจากประโยคนี้แหละค่ะ คนอ่านก็มีความรู้สึกเดือดนะคะ ประมาณว่าสินค้าของไทยแท้ๆทำไมไม่มีสิทธิ์ได้กิน แต่หลายคนก็แสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่ามันก็เป็นเรื่องจริงปะ สโลแกนแบบนี้ไม่ได้ผิดไปจากความจริงตรงไหน ของคุณภาพดีก็ถูกส่งออก เพราะว่ามันเป็นเกรดระดับ AAA ที่คนไทยได้กินในประเทศก็จะอยู่ที่เกรด A และเกรด B เท่านั้นค่ะ พร้อมกับยังมีการบอกว่าคนที่ไม่เห็นด้วยนั้นทำไมมันดูอ่อนไหวง่ายเหลือเกิน เรื่องจริงทำเป็นรับไม่ได้ หลายเสียงนะคะยังสนับสนุนห้างดองกิค่ะ ว่าทำการตลาดตรงดี ชอบถูกใจอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่พอเกิดดราม่ากันชั่วข้ามคืนนะคะ ทางฝั่งของห้างดองกิเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ออกมาเคลื่อนไหวแก้ไขปัญหานี้ในทันทีค่ะ ดองกิได้ออกแถลงการขอโทษแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะได้ใช้ถ้อยคำที่ไม่ได้นึกถึงผลกระทบต่อความรู้สึกของคนที่ได้อ่านข้อความ แต่พอเกิดดราม่านะคะ ดองกิก็ได้จัดการเก็บป้ายที่เป็นปัญหานี้ออกทันที และได้ทำการแก้ไขข้อความใหม่ที่มีเนื้อหาตรงกับที่ต้องการสื่อความหมายอย่างแท้จริง โดยห้างดองกิได้เปลี่ยนข้อความว่าข้าวหอมมะลิคุณภาพส่งออกที่หลายคนไม่เคยรับประทาน จากข้อความเดิมนะคะ ที่บอกว่าคนไทยไม่มีสิทธิ์ได้กิน กลายเป็นหลายคนไม่เคยรับประทาน แต่สโลแกนที่บอกว่าข้าวหอมมะลิโดนใจคำต่อไปอร่อยเหมือนขึ้นสวรรค์อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะพอเปลี่ยนแล้วคนที่เชียร์ดองกิก็แอบเสียดายค่ะ เพราะยืนยันว่าดองกิพูดเรื่องจริง ไม่ได้มีอะไรผิดจากข้อเท็จจริงไปเลยแม้แต่น้อย แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ดองกิก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดข้อพิพาทและสร้างความไม่สบายใจกับคนที่อ่าน จากนี้ดองกิจะตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนที่จะขายสินค้า เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้อีกค่ะ ดองกิมี 3 สาขาในประเทศไทยนะคะ มีทั้งทองหล่อ MBK Center และซีคอนศรีนครินทร์ค่ะ นอกจากอาหารแล้วนะคะ ยังมีสินค้าน่ารักน่ารักมินิมอลจากประเทศญี่ปุ่นเพียบเลย Khaosod Recap สรุปจบใน 3 นาทีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ